สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ <laughs> บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ไม่ใช่นะ หนูไม่ใช่
ស្រូវល្អវិញងាប់ទៅស្មងទៅតា
ស្រុកគេគេថាភ្លៀងនេះ
លោក
អា
ស្រូវល្អទេងាប់ អូ ឡាត់ក្រាបលើ ល្អរួចងាប់មកបានយក
នេះគឺអូគេថានឹងភ្លៀងណា
អានឹងភ្លៀង ហើយចង់បានទឹកស្រូវចង់បានទឹកឡើង
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง โอ้ เมื่อคืนนะ เมฆมา มืดครึ้มเลย <laughs> พี่น้อง แต่ว่าตกมาปรอยๆ ให้ตอมไปเลยนะครับ ให้ตอมไปเลย เมื่อวานรถไถเขามาปรับหน้าดินตรงกำแพง ตอนนี้กำแพงก็เขาก็ได้ถม ถมฐานของกำแพงแล้วนะครับ เมื่อวานรถไถมาจาก บ้านตะเสกนะครับ เจ้าของเขา ให้มาปรับนะก็เริ่ม ดูดีสวยงามพี่น้อง แต่ว่า กำแพงยังทำไม่สำเร็จยังไม่สุดยังเหลือตรงท้าย เพราะว่าติดสระน้ำยังถมไม่เต็ม นะสระน้ำถมเต็มเขาคงจะทำกำแพงต่อนะมาดู อู้แดดเปรี้ยงเลยพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้พาพี่น้องชมทุ่งนา นาดินคันนาของ นามิตรนะเจ้าของนา นาของนามิตร นะคันดินเริ่มพังทลาย หักโค่นลงมา ตามน้ำแล้วนะครับ เกือบจะถึง <coughs> เกือบจะถึงนา ถ้าหากถึงนาก็ไม่สามารถกั้นน้ำได้ ถ้าน้ำมาก็ หายหมดไปตามคลองนะครับ ก็บรรยากาศเช้านี้ หลังจาก ใส่บาตรเสร็จ เต่าทอง ชาแนลก็พาพี่น้องมาชมทุ่ง อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ